โอเคครับพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเดินมันจะมีทางขึ้นไปตรงเนี้ย
ต้องถามดูกี่บาท
นะครับสำหรับใครมาเนี่ยก็มีบริการรถแบบนี้ขึ้นไปอยู่ จะเป็นทางขึ้นไปแนวเขาขึ้นไปแล้วก็มีริมแม่น้ำแควนะครับมี
ลุงข้างบนมีอะไรมั่งอ่ะ
อาหารอะไรให้รับประทานไปดูกัน
คนละ10 บาทครับ
ข้างบนมีอะไรมั่งอ่ะ
จุดชมวิวกับร้านกาแฟ
โอเค
อ๋อโอเคสองที่
คนละ 10 บาท
แล้วบารมีคืออะไร
บารมีร้านกาแฟ
อ๋อบารมี
และเคิร์ฟกับร้านกาแฟ
โอเค
อ๋อร้านกาแฟอยู่ข้างบนเลย
ร้านอาหารร้าน
ร้านกาแฟ
เออแล้ว
กาแฟ
สองร้าน
เนี้ย
จะมีทางรถไฟใช่ไหมครับ
มีครับช่องเขาขาด
โอเค
แล้วตอนขากลับ
กลับ ก็มีรถมาครับมีรถนี่แหละครับวิ่งกันอยู่
โอเค โอเค
ไม่ต้องขับรถขึ้นไป
รถตอนนี้รถแน่นด้วย
อ๋อรถแน่น
ข้างบนใช่ไหม
หาที่จอดยาก
ไม่มีที่จอดแล้ว
ครับขึ้นมาตะกี้คนละ10 บาทเองเป็นรถแบบนี้ดีมาก นี่เขาบอกว่าร้านนี้เด็ด The Cave เป็นร้านคาเฟ่นั่งชิลดูบรรยากาศ แล้วก็มองไปเนี่ยโอ้โหเป็นคุ้งน้ำแม่น้ำแควนะใครนั่งรถไฟมาก็จะเห็นทางรถไฟด้วยซึ่งตอนนี้รถไฟไม่มีวิ่งแล้วนะโอเคเดี๋ยว ลงไปตรงเนี้ยจะเป็นเขาเรียกว่าท่าเทียบเรือถ้ำเขาปูนแล้วก็ ไอ้ที่เรามาตะกี้เป็นวัดเขาปูนนะครับเดี๋ยวเราเดินลงไปดูเขาเรียกไปดูเขาขาดกันนะส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นคาเฟ่ข้างบนนี้มีหลายคาเฟ่ตะกี้ The Cave นะครับอันนี้บารมีนะบารมี Tea and Taste
มันมีสามป่ะ
อันนี้ก็เป็น
สองที่
คาเฟ่แห่งหนึ่งแล้วก็มีร้านอาหารเยอะแยะมากมายอ่ะคือคุณมาที่เนี่ยบอกเลยว่าครบจบเลยอันนี้มันลงไปอันนี้เขานะ
ไอ้ก็มาดูไง
อ๋อมาดูใช่ไหมโอเค
มาดูเฉยๆไง
เดี๋ยวเราน่าจะลงไปดูช่องเขาขาดก่อนแล้วค่อยขึ้นมากินทีเดียวเลย นี่ดูอันนี้อีกที่คาเฟ่หนึ่งอันนี้จะมีเขาเรียกว่า
ให้พาตา
ดอกไม้มาถ่ายรูปโอ้โหสวย นะบอกเลยว่าสวย แต่ว่าเอาไง เราจะลงไปก่อนไหมเดี๋ยว รอดูนะครับรอดู
นี่มาลงทางนี้ดิ
นี่ครับเดี๋ยวลงไปทางนี้ อันนี้ตรงนี้เป็นชานที่ไม่ต้องไปซื้อร้านอาหารคาเฟ่ใดๆเป็นของวัด ออกมาถ่ายได้เลยโอ้โห
เอาเร็วๆมึงถ่ายให้หน่อย
ไอวิวสวยก็สวยเดี๋ยวว่านึงถ่ายวิวก่อน ดูวิวครับคุ้งแม่น้ำแควนี่ช่องเขาขาดอยู่ตรงนั้นน่ะรถไฟก็จะวิ่ง
นี่ถ้านั่งเย็นๆนะชิวอ๋อนี่ไง
เออใช่เนี่ยแล้วก็
นี่กูจะแอบดูร้านมัน
อ๋อจะดูร้านใช่ไหม เนี่ยเราก็เป็นคุ้งแม่น้ำแควแล้วแพเมืองกาญเขาก็จะมาล่องกันที่นี่แหละครับ ใช่ไหม อุ้ยบรรยากาศ สวยนะถ้าไม่ร้อนแล้วก็มี
อันนี้แม่งดอกไม้ปลอม
อันนี้มีร้าน ร้านคาเฟ่ตะกี้ที่เราไปดู ก็สามารถเลือกกันได้ว่าจะมาซื้อขายมานั่งชิลที่ไหนแต่ก่อนที่เราจะขึ้นมานั่งชิลเดี๋ยว ไปดูช่องเขาขาดนิดนึงนะครับไปดูช่องเขาขาดนิดนึงจริงๆมันก็เป็นช่องเขาขาดแหละแต่ถามที่ว่าช่องเขาขาดตรงนี้กับที่อำเภอไทรโยคเนี่ยมันต่างกันยังไงก็คงจะเป็นเรื่องของความยากลำบากที่เขาต้องขุดเพราะว่าที่เนี่ยระยะทางเขาที่มันขาดเนี่ยมันประมาณ ไม่ถึงโลนะครับแต่ที่ช่องเขาขาดที่ไทรโยคเนี่ย เรียกได้ว่าโหดและหินแล้วก็เป็นหน้าผาสูงกว่านี้ตรงนี้มันยังไม่สูงมากยังเป็นทางที่ไม่สูงมากใช่ไหมก็เลยยังไม่ยากนะครับตรงนี้ก็เลยเป็นช่องเขาขาดอีกที่หนึ่งที่เป็นช่องเขาขาดน้อยๆนะครับแต่ว่าที่เป็นช่องเขาขาดที่เป็น พิพิธภัณฑ์อะไรเลยเนี่ยอยู่ที่ไทรโยคนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูเดี๋ยวขอถ่ายภาพอะไรตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันเจอกัน อะไร
ใช่เหรอต้องอีโอ
อะไร
ตรงนี้
ใช่
นั่นไงเจดีย์ทองถ่ายดิ เดี๋ยวถ่ายแทน
โอ้ตรงนี้ก็สวยอะ
รถไฟ
เดี๋ยวเราจะไปช่องเขาขาดอยู่ตรงนู้นอาจจะต้องเดินระยะเวลานิดนึง
รถไฟเหรอ
ฮะ
เดินทางรถไฟเหรอ
ใช่
เอาจริงเหรอ
ใช่แล้ว แต่ไม่มีรถไฟแล้ว
แต่มันร้อนไง
แป๊บเดียว
ร่มเริ่มก็ไม่ได้เอามา
นิดเดียว
หมวกก็ไม่มี
<laughs>
ลุยตลอดเลยมึง
ต้องลุยครับตะกี้เราก็ลุยถ้ำมาแล้วมันต้องกลัว
รองเท้านี่ก็แบบว่าเหมือนเดินทะเลกันอะ
<laughs> ใช่แต่งตัวเหมือนเดินทะเลมาก
แต่งตัวแบบเดินทะเลกันอะ
โหนี่แพเทค เราเคยมาล่องแล้ว
โคตรดังอะ แล้วมา บ่ายอย่างนี้ด้วยนะมึง
กำลังแจ้ง
เฮ้ยตรงนี้จำได้ที่เราขึ้นเรือกันไง
ใช่ใช่ตรงนี้แหละ
แล้วตอนนั้นยังไม่มีคาเฟ่
ใช่ยังไม่มี ก็คือที่เนี่ยเอาตรงเราเคยมาแพกันแล้ว
ที่มาขึ้นเนี่ยเขาปูนอะขึ้นทางเรือขึ้นทางเนี้ย
อืมใช่ใช่
แล้วนั่งรถไฟอะ นั่งรถไฟวัด
เฟ่ใหญ่เนอะ เอ้ยไม่ใช่ต้องเรือใหญ่
นี่ครับเขาเรียกว่าช่องเขาขาดครับ
ถ่ายช่องไหนวะ
อันนี้ช่องน้อยเกินนะครับแต่ว่าเราจะไปดูช่องซ้ายกัน
ช่องซ้ายช่องขวา
แล้วรถไฟมาก็มาตรงนี้แหละโอเคเดี๋ยวไปดูกัน รอนิดนึง เนี่ยเป็นเขาปูนนะครับ นี่เดินอยู่บนทางรถไฟ โอ้ย ไปดูช่องเขาขาดกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนินจาเว้ยนินจา
เฮ้ย
นินจาเว้ยนินจานินจานินจา วิ่งตามนี่เว้ยวิ่งตามนี่เว้ยวิ่งตามโต้
ดูนู่นด้วย จะข้ามไม่ได้เหรอเนี่ย
โอ้
เดินได้เดินได้เดินดีๆ ระวังระวัง
ไม่กล้าวิ่งเลยนินจา
<laughs> ไปช้าช้า
อ๋อเร็วๆแต่ช้าเกิน ช้าเกินแล้วมันเสียว
อ้าวชิบหายแล้วกู แล้วผมเป็นคนขี้กลัวด้วย เฮ้ยเสียวมากครับตะกี้เดิน <laughs> โอ้เรือแพ
แค่เนี้ย
นี่วิ่ง
นี่แหละนี่แหละ
วิ่งตรงปูนเดี๋ยววิ่งตรงปูน
ช่องเขาขาดครับผม
อย่าไปเหยียบตรงหินเดี๋ยวเกาะขาด
มันมีช่องเขาอะไรบ้างนะ
นี่แหละเขาเรียกช่องเขาขาด
เฮ้ยเหี้ยรถไฟมา
ไม่มี
นั่นไง
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไฟน่ะ นั่นน่ะ
ใช่
ไม่ใช่
ไฟอ่ะ
ไฟอะไรไม่ใช่
นั่นน่ะ
ไม่ใช่
มันเป็นนั่นเฉยสะท้อน รถไฟมันผ่านไปแล้ว
ไฟหมดแล้ว เนี่ย ที่เขาขึ้นไปถ่ายทำเรื่อง ช่องเขาขาดกันที่เนี่ยแหละ โอ้โหกลิ่นแรงด้วย
แม่งสองเต่าเลย
ไปครับผมเรียบร้อยละ
โอ้ยทำไงวะ
ตรงนี้เป็นไง
ต้องสร้างสติข้ามสะพาน
ช่องเขาขาดครับผม สวยงามมาก
ช่องเขาขาดลมเย็นค่ะแต่ตอนนี้ก็ร้อนนะคะออกมาจากช่องแล้วเนี่ย
สุดยอดไปเดี๋ยวเราเดินกลับตรงเดินกลับมันจะมีเสียวนิดนึงเพราะว่า
ตรงนี้สวยมาก เนี่ยท่าเรือ
จะเป็นร่องๆนี่ มีท่าเรือด้วย วิวสวยแล้วเป็นโค้งน้ำพอดีนะครับ
เฮ้ยแม่ขอไปก่อนนะแม่ร้อน
โอเคได้ หลังจากช่องเขาขาดตะกี้ครับเราก็ขึ้นมาตรงนี้ร้านอาหารชื่อว่า The Crave นะครับ The Crave
ค่อยถ่ายกัน
Cafe ไปเข้าไปดูกัน มีคนละครึ่งด้วยครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนนี้เราก็ กินนักเก็ตอะไรอย่างเงี้ยนี่ตะกี้มีคนเดินไปด้วยเขาจะเดินเป็นช่องเขาขาดแต่เขาเจอไอ้หลุมมันก็เขาไม่กล้าเดินแต่เราเดินกันไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็โชคดีที่ว่าตอนนี้เมฆมาบังแสงอาทิตย์ทำให้ อากาศไม่ร้อนมาก นั่งกินชิวๆกันแบบนี้ครับก็น้ำคนละแก้ว แล้วก็นี่ ตรงที่กินไปกันเยอะแล้ว มีเค้กด้วย ชิวๆครับที่นี่เขาเรียกว่า The Cave นะครับอยู่ที่เขา วัดเขาปูนแห่งนี้นะครับก็มากันได้นะ ก็ถ้าถามว่าจากอำเภอเมืองก็ไม่ไกล มากเท่าไหร่ก็ขับออกมาแล้วก็ถ้าจากเลกาซี่ก็20 โลนั่นเอง ครับแล้วก็มาซึมซับบรรยากาศกินพอรองท้อง เดี๋ยวก็กลับรีสอร์ทกัน ช่วงนี้ชิวๆเลย